เราจะนับเดินหน้าไปพร้อมกันนะครับ นับ สอง สาม สี่ ห้าเชิญครับ และนี่คือสงกรานต์งานห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชนครับ
อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาคภูมิใจจริงๆนะครับ ได้เห็นท่านอธิบดีได้กล่าวถึงพวกเราทุกคนจากใจทั้ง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 เลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านกล่าวจากใจมาให้พวกเราได้สัมผัสจากใจนะครับและนี่คือพิธี
โดยมีพัฒนากรเป็นข้าราชการหลักทำงานร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านตำบล โอกาสแห่งการครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองมาอย่างต่อเนื่องได้แก่ งานพัฒนาคือสร้างสรรค์สร้างสุขทั่วแผ่นดิน เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเปิดตัวโครงการก้าวสู่ ห้าสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความสำเร็จในการพัฒนาชุมชนในส่วนภูมิภาค ในครั้งนี้เป็นการจัดงาน ห้าสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชน อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณและประชาสัมพันธ์ผลงานของกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้สนองพระราชปณิธานในการรับใช้เบื้องพระยุคลบาท และแสดงผลสำเร็จในการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้ตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี รวมถึงให้บุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน และเครือข่ายภาคีการพัฒนาทุก รวมทั้งหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน และประชาชนได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์วิชาการพัฒนาชุมชน และทิศทางการพัฒนาชุมชนในอนาคต ซึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนาชุมชน ที่มุ่งเป้าหมายการสร้างความสุขมวลรวมของชุมชนให้เพิ่มขึ้น โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญ การจัดงานในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คน ประกอบด้วยพี่น้องชาวพัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชนทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ภาคีการพัฒนา ระยะเวลาจัดงาน สาม วัน เริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีกิจกรรมที่สำคัญสำคัญคือ การนำเสนอนวัตกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน ของหน่วยงานสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า การเสวนาทางวิชาการประกอบด้วยหัวข้อ หนึ่ง ทิศทางการพัฒนาชุมชนไทย สอง เครื่องมือการบริหารจัดการชุมชน และ สาม ก้าวต่อไปของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งจัดในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลและหน่วยงานดีเด่น ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยตลอดงานทั้งสามวัน ผู้เข้าร่วมงานจะได้ชมการแสดงนิทรรศการงานพัฒนาชุมชน และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชน และพี่น้องเครือข่ายกลุ่มองค์กรผู้นำชุมชนทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด รวมถึงหน่วยภาคีที่ได้มาร่วมเป็นวิทยากรในเวทีวิชาการ และร่วมเป็นเกียรติในการประกาศผลแห่งความภาคภูมิใจในครั้งนี้ โอกาสนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว
ถึงแม้จะเจ็บตัวยังไงเราก็ขอให้เราเหมือนสิงห์ กระทรวงมหาดไทยเราคือสิงห์ครับ เจ็บตัวแล้วเราก็เข้าถ้ำไปเลียแผลเสีย นะไม่ต้องมาร้องให้คนอื่นเขาเห็น ฉะนั้นขอฝากไว้ด้วยนะครับ พวกเรามาแล้วก็ไปอีกไม่กี่วันผมก็ไปแล้ว แต่ไปแล้วยังไงผมก็ไม่ทิ้งกรมนี้ ผมจะดูแลให้แล้วก็จะพยายามให้ความเป็นธรรม กับคนของกรมการพัฒนาชุมชนทุกคนครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุวรรณทองนพขอบคุณพี่วีระ ที่ยังให้ ความเอื้อ เอ็นดูกับชาวกรมการพัฒนาชุมชน ทุกครั้งที่เราจัดงานก็จะมีเห็นหน้า พี่สุวรรณมาตลอดพี่วีระมาทุกครั้ง นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ผมไม่ได้ กล่าวชื่อไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านที่มาช่วยกันเสวนาวางแนวทางการทำงานของกรมการพัฒนาชุมชนต่อไป ขอขอบคุณข้าราชการทุกคนครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่มาจากต่างจังหวัด ท่านมาด้วยความเต็มใจ ท่านมาด้วยความซาบซึ้งที่บ้านแห่งนี้ให้ความสุขกับท่าน ก็ขอให้ท่านมีความสุขตลอดไป ก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งมา่ปรารถนา แล้วขอถือโอกาสนี้ ขออำนวยพรขอเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้ทุกๆท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ และขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านนายอธิบดีกรม
สวัสดีครับผมนายอนงค์วงใหญ่วันนี้รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงาน ห้าสิบ ปีของกรมการพัฒนาชุมชน ในวันนี้ก็ได้มาร่วมนำเสนอพร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ได้ร่วมกัน สร้าง เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็มีการขับเคลื่อน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในด้านต่างๆไม่ว่าด้าน ทุนชุมชนทั้งห้าด้านแล้วก็ในการบริหารจัดการ ชุมชนของจังหวัดพะเยาวันนี้ดีใจมากครับ
ครับผมนายบุญรักษ์เมืองศรีซึ่งเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านแม่ใสหมู่สอง และก็ได้ร่วมกับกรมพัฒนาชุมชนชุมชนครบรอบห้าสิบปีซึ่งกลุ่มออมทรัพย์ที่เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะการพัฒนาจากจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของเราอยู่ได้มาทุกวันนี้ซึ่งได้ดีเด่น ระดับทุกวันนี้ก็เนื่องมาจากทางกรมพัฒนาชุมชนซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของเรา ที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุด
ครับก็วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับพัฒนาชุมชนนะครับ การพัฒนาของกรมพัฒนาชุมชนนั้น ถือว่าดีมากที่สุดเลยนะครับคือการทำงานเนี่ย พัฒนาชุมชนของไม่ว่าทางจังหวัดและทางอำเภอเนี่ยก็จะเข้าไป อยู่กับในตัวชุมชนนะครับ ทั้งเช้าเย็นเลยนะครับและการทำงานเนี่ยคือจริงๆแล้ว การร่วมบูรณาการและก็มีการไปดูแลชาวบ้านอย่างนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านนี่ได้ความรู้อะไรต่างๆมากมายจากพัฒนาชุมชนแล้วก็การภาคีแต่ละหน่วยงานเนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้า ทุกหน่วยงานมาร่วมพัฒนาร่วมภาคีเกี่ยวกับกรมพัฒนาชุมชนนะครับก็จะเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับเพื่อสู่การพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามมองหา หมดหวังพระองค์เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมี ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบาริบาลสุขสราญในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม
ในห้วงเวลา สามสิบปี